อีกตัวที่จ้ายชอบมากๆฟิลเลอร์เห็นผลทันที ล่าสุดจ้ายก็มีไปฉีดคางกับร่องแก้มมา เครื่องเลเซอร์ที่ครอบคลุมปัญหาผิว Eucerin Sun Ultra 100 UV+ คนที่เพิ่งไปทำหัตถการตัวเนี้ยตอบโจทย์จริงๆ เจ็บแต่จบของจริงผิวโทรมมาก ก็เลยลองไปทำมันดีมาก Hi my daisies, welcome back to JaiLamer Channel นะคะ วันนี้มากับคอนเทนต์ที่หลายๆ คนน่าจะสนใจ เพราะว่ามีถามกันเข้ามาทุกรอบเลยที่จ้ายทำ Q&A ใน IG ก็คือเรื่องของหัตถการค่ะ วันนี้ก็เลยอยากจะมารีวิวแล้วก็พูดถึงหัตถการที่เคยทำมาทั้งหมด ก็ไม่ได้มีเยอะมาก ส่วนตัวจ้ายไม่ใช่คนที่เข้าคลินิกบ่อยเนาะ อาจจะแบบปีหนึ่งไม่เกิน 3 ครั้ง ถ้าไม่รวมยิงเลเซอร์เนาะ เพราะว่าอย่างเลเซอร์นี่คือเราต้องไปทุกเดือนอยู่แล้ว แต่คือส่วนตัวจ้ายเป็นคนที่หาข้อมูลค่อนข้างเยอะมากๆนะคะ ก่อนที่จะตัดสินใจทำหัตถการหรือว่าจะฉีดอะไรเข้าผิวเรา วันนี้ก็เลยอยากที่จะมาแชร์ประสบการณ์แล้วก็ข้อมูลที่ตัวเองมีนะคะ เผื่อว่ามีใครกำลังตัดสินใจว่าอยากจะทำหัตถการอะไรอยู่หรือเปล่า แล้วก็ขอ disclaimer ไว้ก่อนเลยตรงนี้นะคะ ว่าอันเนี้ยมันเป็นประสบการณ์โดยตรงของจ้ายเนาะ ผลลัพธ์เนี่ยมันแล้วแต่คน รูปหน้าแล้วก็ความต้องการเนี่ยต่างกัน อะไรที่มันไม่ work กับจ้ายก็อาจจะ work กับทุกคนก็ได้ หัตถการแรกที่เคยทำเลยในชีวิตที่เป็นการฉีดนะคะ ก็คือ Botox ซึ่งมันเปลี่ยนชีวิตจ้ายมาก เดี๋ยวจะขึ้นรูป before and after ให้ดู Botox เนี่ยเขาจะอยู่ในหมวดของการปรับรูปหน้าเนาะเขาเป็นสารสกัดจากแบคทีเรียนะคะ ที่มาในรูปแบบของโปรตีน หน้าที่ของเขาเนี่ยคือเวลาฉีดเข้าไปเขาจะไปเกาะที่ปลายเส้นประสาทที่ใช้ควบคุมกล้ามเนื้อ แล้วก็ไปหยุดการกระตุ้นการทำงานของตรงนั้นทำให้กล้ามเนื้อบริเวณนั้นนะเขาหดตัวไม่ได้ก็จะอยู่ในสภาพคลายตัว ซึ่งสามารถใช้ได้กับการลดริ้วรอย ปรับโครงหน้ารวมถึงปรับรูปร่างเราได้ด้วยนะ ขอพูดถึงโบท็อกซ์ริ้วรอยก่อน อย่างพวกริ้วรอยบนหน้าไม่ว่าจะเป็นแบบหน้าผากย่นตีนกา หรือว่ารอยบริเวณระหว่างคิ้วนะคะ มันเกิดจากการที่กล้ามเนื้อเราอ่ะมันหดตัว พอเราทำการฉีดโบเข้าไปกล้ามเนื้อตรงนั้นมันก็คลายตัว ริ้วรอยมันก็จะหายไปโบท็อกซ์ปรับรูปหน้าเนี่ยคือจะขึ้นรูปให้ดูเนาะว่าแต่ก่อนจ้ายเป็นคนที่กรามใหญ่มาก ซึ่งมันทำให้หน้าเรามันดูกางแล้วก็ดู masculine วิธีเช็คนะคะ ถ้าทุกคนอยากรู้ว่าตัวเองมีกรามหรือเปล่าก็คือจับตรงนี้ เสร็จแล้วก็ลองกัดฟันดู ถ้าเกิดว่ามันมีลูกขึ้นมา มันคือก้อนกล้ามเนื้อเว้ย เราสามารถที่จะฉีดโบเข้าไปใส่ก้อนตรงนั้น แล้วมันก็จะยุบตัวลง หน้าเราก็จะดูเรียวขึ้น โบท็อกปรับรูปร่างนะคะ ส่วนตัวจ้ายไม่เคยทำ สามารถที่จะฉีดน่องขาหรือว่าบริเวณบ่าเนี่ย เพื่อปรับรูปร่างเราให้ขาดูเรียวขึ้น น่องดูยาวขึ้น หรือว่าอย่างสาวจีนเนี่ยเขาจะชอบฉีดบริเวณบ่ากัน เวลาตรงเนี้ยมันกดลงไปใช่ปะคอเราอ่ะมันจะดูยาวดูเรียวและหงขึ้น หรืออย่างบางคนอาจจะฉีดแค่เพราะว่าเป็นออฟฟิศซินโดรมก็คือฉีดบริเวณบ่าตรงนี้ มันจะช่วยคลายกล้ามเนื้อแล้วก็ทำให้ความแบบปวดตรงนั้นมันน้อยลงนะคะ ก่อนในนี้จ้ายมีลงคลิปใน TikTok ไปพูดถึงแบบ top 4หัตถการที่จ้ายทำเนาะโบท็อกซ์ก็อยู่ในนั้น หลายๆคนก็มาเม้นถามว่าจ้ายอะฉีดโบท็อกซ์ของอะไร ก็เลยอยากที่จะมาพูดถึงตรงนี้ด้วย ยี่ห้อโบท็อกซ์ที่เราใช้อะก็สำคัญนะ มันต่างกันที่ความบริสุทธิ์ของตัวยา การกระจายตัวของยา ระยะเวลาของ result ที่จะอยู่กับเรา ซึ่งเอาจริงๆในเมืองไทยก็ตัวเด่นๆมันก็จะมีอยู่ 4 ประเทศเนาะก็คือ Allergan หรือว่าโบเมกานะคะ ถือว่าปลอดภัย เพราะว่าเขาเป็นโบตัวแรก แล้วก็เป็นบริษัท original ที่คิดค้นทำโบท็อกซ์ขึ้นมาเลยโบ Allergan เนี่ยคือยาเขาจะกระจายตัวแคบ เพราะฉะนั้นการออกฤทธิ์ของยาเนี่ยจะ accurate แล้วก็ผลลัพธ์ชัดเจน หมอที่ฉีดอ่ะจะต้องเก่งแล้วก็มี experience นะคะ ไม่งั้นถ้าเกิดว่าฉีดผิดที่ไปหน่อยเนี่ยคิ้วเรามันอาจจะแบบคิ้วยก คิ้วไม่เท่ากัน ยิ้มแข็งๆ จะอยู่ที่ประมาณ 15,000ถึง20,000 ต่อ 100 U นะคะ ต่อไปก็คือ Dysport หรือว่าโบอังกฤษตัวนี้คืออันที่จ้ายใช้มาตั้งแต่เริ่มฉีดโบตั้งแต่ปี 1 จนตอนนี้คือยังไม่เคยเปลี่ยนยี่ห้อเลย โบอังกฤษเนี่ยเขาจะเด่นในเรื่องของตัวยากระจายตัวกว้าง เหมาะกับการฉีดพวก Dermalift ยกกระชับหน้า ถ้าฉีดพวกลดริ้วรอยเนี่ยจะดูเป็นธรรมชาติมาก เหมาะกับการฉีดพวกแบบลดเหงื่อที่รักแร้ต้นขาน่องอะไรเงี้ยที่มันต้องใช้พื้นที่ใหญ่ เพราะว่ายาเขากระจายตัวได้กว้างนะคะ ส่วนตัวนะปัจจุบันจ้ายฉีดโบประมาณทุก 10 เดือน หรือบางทีเกินด้วยเป็นปีจ้ายฉีดมาหลายปีมากๆแล้ว ก็รู้สึกว่ากล้ามเนื้อเราอ่ะมันค่อนข้างแบบฝ่อตัวลงไปเรื่อยๆ แล้วปกติโบอังกฤษเนี่ย result เขาจะอยู่ที่ประมาณ 6-8 เดือนอยู่แล้ว แล้วโอกาสดื้อโบอังกฤษเนี่ยเขาค่อนข้างน้อยนะคะ แล้วราคาก็ไม่ได้สูงเกินไป ส่วนตัวจ้ายก็เลยเลือกใช้อันนี้ ราคา Dysport ในตลาดเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ 12,000ถึง 15,000 ต่อ 100 U ต่อไปอันที่ 3 นะคะก็คือ Xeomin หรือว่าโบเยอรมัน ด้วยความที่เขามาทีหลังเนาะเขาก็เอาข้อดีของโบเมกาแล้วก็โบอังกฤษเนี่ยมา combine แล้วก็พัฒนาให้มันดีขึ้นไปอีก จุดเด่นของตัวนี้เลยก็คือความบริสุทธิ์เขาสูงมาก คือสูงที่สุดในตลาด โอกาสดื้อโบต่ำนะคะ คือเขาจะไม่มีตัวที่เรียกว่า complexing protein ซึ่งตัวเนี้ยเขาเป็นสารที่ไว้ช่วยผลักยาเข้ากล้ามเนื้อเราบางคนฉีดโบที่มันไม่ได้อย.อะไรเงี้ยตัว complexing protein อ่ะมันจะไม่ได้คุณภาพทำให้ร่างกายของเราเกิดการต่อต้านโบท็อกซ์แล้วก็ดื้อยา ซึ่งบอกไปก่อนว่าเราสามารถที่จะดื้อยาทุกตัวบนโลกใบนี้ได้ เพราะฉะนั้นอย่างเซลล์ที่ดูแลใจอ่ะเขาก็บอกเลยว่าเขาจะไม่แนะนำ Xeomin ให้กับคนที่เป็นมือใหม่หัดฉีดโบ หรือว่ายังไม่ทันดื้อโบอื่นด้วยความที่ตัวเนี้ยเขามีความบริสุทธิ์สูงมาก ถ้าเกิดว่าเราเริ่มฉีดที่ Xeomin ก่อน แล้วเราเกิดแบบดื้อโบท็อกซ์ขึ้นมา มันจะไม่มีโบท็อกซ์ตัวไหนสามารถช่วยเราได้แล้ว ต่อไปนะคะก็คือโบเกาหลี จริงๆโบเกาหลีมันมีหลายอันมากเนาะ แต่จะขอพูดถึงแค่เฉพาะนาโบตะแล้วกัน เพราะว่าเป็นยี่ห้อเดียวของเกาหลีที่ผ่านอย.อเมริกา แล้วก็นิยมกันมากๆในเมืองไทย ยี่ห้อนี้น้องเกต editor เราใช้นะคะขึ้นรูป before after ให้ดูจะได้เห็นว่าเฮ้ยผลลัพธ์มันจึ้งทึ่งมากนาโบตะเนี่ยเขาจะเด่นในเรื่องของผลลัพธ์เห็นไว สมมติว่าเรารีบจะต้องใช้หน้าเราหรือว่าจะไปเที่ยวแล้วมีเวลาจำกัดเนี่ยก็แนะนำฉีดนาโบตะเพราะว่าแป๊บเดียวคือเห็นผลเลย ผลลัพธ์อันนี้จะอยู่ที่ประมาณ 4-6 เดือน ราคาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 9,000 ถึง 10,000 เนาะต่อ 100 U ต่อไปนะคะก็ยังอยู่ในหมวดการปรับรูปหน้าอีกตัวที่จ้ายชอบมากๆก็คือฟิลเลอร์เพราะว่าฉีดแล้วเห็นผลทันทีฟิลเลอร์เนี่ยก็คือ hyaluronic acid สังเคราะห์นะคะ เขาจะมีความคงตัวสูง พอฉีดไปแล้วก็สามารถที่จะสลายไปเองตามธรรมชาติภายใน 6 เดือนถึง 2 ปี อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับฟิลเลอร์ที่เราเลือกใช้ การทำงานของฟิลเลอร์นะคะ เวลาที่เราฉีดเข้าไปเนี่ยฟิลเลอร์เขาจะไปจับตัวกับน้ำใต้ชั้นผิวเรา แล้วก็จะก่อตัวขึ้นรูปขึ้นมา ช่วยทำให้พวกร่องลึกบริเวณใบหน้าเราเนี่ยมันดูตื้นขึ้นหน้าดูเด็กลง หรือถ้าไปฉีดตามพวกคางอะไรเงี้ยก็ช่วยทำให้หน้าของเราดูสมส่วนขึ้น ซึ่งฟิลเลอร์แต่ละยี่ห้อเนี่ยต่อให้เป็น hyaluronic acid เหมือนกัน ก็ใช้ฉีดบริเวณที่ต่างกัน ขึ้นอยู่กับความนุ่ม ความแข็ง แล้วก็ความคงตัวของฟิลเลอร์นะคะ ล่าสุดใจก็มีไปฉีดคางกับร่องแก้มมานะคะ จะใช้เป็น Juvederm Voluma อันนี้จะเป็นฟิลเลอร์ของอเมริกานะคะ บริษัทเดียวกับ Allergan คุณภาพดี แล้วก็ที่สำคัญเขามียาชาในตัว เวลาฉีดอะมันจะไม่เจ็บ รุ่น Voluma เนี่ยเนื้อเขาจะมีความแข็งแล้วก็ฟูปานกลาง ความยืดหยุ่นสูง ก็จะเหมาะกับการเติมพวกคางร่องแก้มหรือขมับอย่างเงี้ยก็คือจะสวย แล้วก็result อยู่ที่ประมาณ 18 เดือน ตัวนี้ราคาน่าจะอยู่ประมาณ 15,000 ต่อ1 cc นะแล้วจ้าก็จะมีฉีดที่ปากด้วย อันนี้ฉีดไป1 cc เนาะจะเป็นของ Restylane อันนี้เป็นฟิลเลอร์ของสวีเดนรุ่น Kiss รุ่นนี้คือทำมาสำหรับฉีดปากโดยเฉพาะ เนื้อเขาจะชุ่มชื้นทำให้ปากเราอะดูอิ่มดูฟู แล้วที่สำคัญคือเขาจะช่วยปรับให้สีผิวปากของเราอะมันดูอมชมพูขึ้นด้วย result ตัวเนี้ยเขาบอกว่าอยู่ประมาณ 1 ปี แล้วก็จะค่อยๆ สลายไปเองตามธรรมชาติ แต่ว่าอย่างส่วนตัวล่าสุดอะที่ได้ฉีดอะคือประมาณ 2 ปีแล้วอะก็ยังมีความแบบเหลือเนื้อปากนิดนึงนะก็รู้สึกว่าเอออยู่คงทนดี <laughs> ราคาตัวนี้ก็จะอยู่ประมาณ 15,000 ต่อ1 cc นะคะ อยากจะพูดถึง Pico Laser เป็นเครื่องเลเซอร์ที่มันครอบคลุมปัญหาผิวหมดเลย ทั้งการลบเม็ดสีจุดด่างดำฝ้ากระกระชับรูขุมขน แล้วก็ลบรอยสัก แล้วก็ยังช่วยกระตุ้นคอลลาเจน แล้วก็ทำให้ผิวของเราเนี่ยเรียบเนียนด้วย จริงๆจ้าเคยมีรีวิวตัว Pico Laser เต็มๆไว้ด้วยนะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ ส่วนตัวที่ทำมาชอบนะ แล้วก็รู้สึกว่าตอบโจทย์สำหรับคนที่มีปัญหาพวกหลุมสิว ผิวไม่เรียบเนียน มีรูขุมขน ผิวไม่สม่ำเสมอ หรือคนที่แบบมีรอยสัก รอยแผลเป็นอะไรที่อยากเอาออก ราคาไม่แรงแล้วอย่างตอนนั้นที่จ้ายทำอ่ะจ้ายรู้สึกว่ามันไม่ได้เจ็บมาก คือนอนชิลๆได้เลย แต่อาจจะรู้สึกบ้างในบางจุด ก็จะเป็น feel เหมือนแบบดีดๆร้อนๆใต้ผิวนิดนึง ตอนนั้นจ้ายทำเรื่องรูขุมขนกับแผลเป็นนะคะ อย่างตัวรูขุมขนอ่ะจ้ายไปทำแค่ครั้งเดียว แล้วก็เห็นผลเลย เพราะว่าส่วนตัวเรื่องรูขุมขนจ้ายไม่ได้แบบกว้างมาก มันมีแค่นิดหน่อยบริเวณหน้าแก้มกับตรงจมูก ส่วนแผลเป็นเนี่ยจ้ายทำไปประมาณ 4 หรือ 5 ครั้ง แล้วก็หายหมดแล้วนะคะ ตอนนั้นจะเป็นแผลเป็นเรื่องที่แมวกัดแล้วมันแบบสีเข้มมากทุกคน ซึ่งหลายๆคนอาจจะนึกภาพว่า Pico เลเซอร์มันน่ากลัว feel แบบทำแล้วหน้าห่อเลือด ซึ่งที่จ้ายทำอ่ะมันไม่เป็นแบบนั้นนะ คือหลังทำอ่ะผิวจะแค่ร้อนๆแดงๆแล้วก็ไม่ได้เป็นแผลอะไร การดูแลก็ไม่ได้ยุ่งยากมาก แต่อย่างที่จ้ายเจอเนาะก็คือหลังทำอ่ะผิวเรามันจะบางมาก แล้วผิวจ้ายแห้งมากแบบแห้งมากๆ ถ้าใครจะไปทำ Pico เลเซอร์อยากให้หาสกินแคร์ที่มันอ่อนโยนจริงๆ แล้วก็เหมาะกับผิวแพ้ง่าย ตอนนั้นที่จ้ายทำจ้ายใช้เป็นเวชสำอางทั้งหมดเลย เอาจริงหลังทำ Pico เลเซอร์ผิวมันไวต่อแดด เพราะฉะนั้นครีมกันแดดสำคัญมากๆ อยากแนะนำครีมกันแดดตัวนี้
Eucerin Sun Ultra 100 UV+
บนเนี้ยเขาจะเขียนเลยว่า very high UVA UVB ค่า SPF มากกว่า 100 ฟิลเตอร์กันแดด 7 ตัว คือปกป้องสูงมากจริงๆ ตัวนี้เขาเป็นเนื้อ fluid นะคะ บางเบาแล้วก็ซึมไว เนื้อเนี่ยจะค่อนข้างชุ่มชื้นเลยนะคะ แล้วก็ไม่อุดตันด้วย ซึ่งมันเหมาะกับผิวหลังทำ Pico มาก พอเลเซอร์เสร็จคือผิวแห้งแบบแห้งจริงทุกคน เขาป้องกันการเกิดฝ้าจุดด่างดำแล้วก็รอยดำหลังทำเลเซอร์ มีสารบำรุงแล้วก็ช่วยปลอบประโลม ฟื้นฟูผิวที่บอบบาง แล้วก็กันน้ำกันเหงื่อได้ด้วย ตัวเนี้ยเขาทดสอบมาแล้วนะคะ ว่าใช้หลังทำเลเซอร์ได้เหมาะกับคนที่ผิวบอบบาง ผิวแพ้ง่ายใช้ได้ ตัวนี้ไม่มีน้ำหอม คนที่เพิ่งไปทำหัตถการหรือว่าทำเลเซอร์มาตัวเนี้ยตอบโจทย์จริงๆ ทั้งปกป้องได้สูงสุด ฟื้นฟู แล้วก็ลดระคายเคืองดีมากๆ ใครที่มีแผนอยากทำเลเซอร์นะคะ ไปตามน้องคนนี้รอได้เลย เพราะว่าได้ใช้แน่นอน เอาจริงอย่างช่วงเนี้ย summer เนาะอากาศร้อนมากเวลาออกไปข้างนอกจ้ายก็ใช้ตัวนี้เป็น everyday sunscreen จ้ายเลยนะ คือเนื้อเขาซึมง่ายอะแล้วก็สบายผิวดีบงนะก็ไม่ได้รู้สึกว่าผิวมันจะอุดตันอะไรเงี้ยเพราะว่าน้องเขาอ่อนโยนจริงๆ อย่างวันนี้ที่ไม่ได้ออกไปไหน แต่ว่าก็ถ่ายงานอยู่บ้านก็คือใช้ตัวเนี้ยแหละ เนื้อเบาแล้วก็ไม่หนักผิว ต่อไปก็คือที่สุดของคำว่า beauty is pain เจ็บแต่จบของจริงก็คือกูรี่ค่ะ เขาเป็นสารกระตุ้นคอลลาเจนแล้วก็อิลาสตินใต้ผิวที่มีเอฟเฟกต์ lifting คล้ายๆฟิลเลอร์ช่วยลดพวกริ้วรอยนะคะ แล้วผิวเราอ่ะมันจะดูเล่นแสงดูอิ่มฟูมาก แล้วไม่มีสารตกค้างเขาจะค่อยๆสลายไปเองภายใน 6-12 เดือน ตอนนั้นที่ตัดสินใจไปทำอ่ะจ้ายผิวโทรมมาก แต่งหน้าไม่ติดเลย ทาสกินแคร์เท่าไหร่มาร์กหน้าเท่าไหร่ผิวมันก็ไม่ดี ก็เลยลองไปทำทุกคนมันดีมาก คือเนี่ยจ้ายป้ายยากับทุกคนมาตลอดเลย แล้วก็เพิ่งบอกว่าเชียร์อยากให้เจ้ไปทำเพราะว่ามันแบบ the best จริงๆอ่ะจ้ายชอบมาก คือฉีดวันเนี้ยวันพรุ่งนี้ตื่นมาผิวแบบเหมือนเกิดใหม่ คือมันตึงมันอิ่มน้ำมันเล่นแสงเหมือนผิวเด็กอะวิธีฉีดนะคะเขาจะเป็นเข็มยาวเป็นเข็มทู่เหมือนเวลาเราฉีดฟิลเลอร์ เวลาฉีดเข้าไปใช่ปะผิวเรามันจะขึ้นเป็นเส้นๆจ้ายคิดว่ามันน่าจะเป็นตัวยา แล้วก็จะค่อยๆละลายไปกับผิวเรา เขาจะเข้าไปกระตุ้นให้เซลล์เนี่ยผลิตคอลลาเจนกับอิลาสตินตามกระบวนธรรมชาติ พอคอลลาเจนในผิวมันเพิ่มขึ้นอะผิวที่เคยโทรมมันก็จะดูกลับมา healthy ดูอิ่มน้ำอิ่มฟู คือที่สุดงานผิวต้องยกให้กูลีจริงๆ เวลาฉีดกูลีจะใช้ประมาณ 1-2 ซีซีนะคะ ควรจะฉีดประมาณ 3 ครั้ง ห่างกันครั้งละ 1 เดือน ผลลัพธ์งานผิวตัวนี้อยู่ประมาณถึง 1 ปีเลยนะ คือดีมากจริงๆ แต่ว่าแบบมันเจ็บทุกคน แต่จ้ายก็ชอบ แล้วก็คิดว่ายังไงจะฉีดอีก ราคาตัวนี้ต่อ1 ซีซีจะอยู่ที่ประมาณ 15,000นะคะ ราคา feel แบบฟิลเลอร์ต่อไปมาโหมดเครื่องยกกระชับบ้างนะคะ ก็คือ Oligio ใครที่อยากยกกระชับแบบไม่เจ็บนะ Oligio คือคำตอบไม่เจ็บเลยไม่เจ็บจริงๆ เขาเป็นเครื่องยกกระชับพลังงานคลื่นวิทยุ เวลาทำเนี่ยหมอเขาจะแปะแผ่นที่เหมือนเป็นแม่เหล็กอะไว้ข้างหลังเรา เขาจะเป็นสื่อให้พลังงานอะลงเข้าผิวเราได้นะคะ ตัวนี้ช่วยกระตุ้นคอลลาเจนแล้วก็ลดไขมัน ไม่ต้องใช้เข็มไม่ต้องพักหน้า ใช้เวลาประมาณ 20-30 นาทีก็เสร็จแล้วนะคะ แล้วหลังทำอาจจะเห็นผลเลยทันทีประมาณ 20% ผลลัพธ์เต็มที่ก็อยู่ประมาณ 1 เดือน ตัวนี้ทำได้กับทั้งหน้าเหนียงแล้วก็ลำคอ ตอนนั้นจ้ายตัดสินใจไปทำเพราะรู้สึกว่าแก้มตรงเนี้ยมันห้อยทุกคนมันห้อยลงมาแบบเนี้ยแล้วตรงเนี้ยมันก็บุ๋มเข้าไปแบบเห็นเลย อันนี้ทุกคน อันนี้จ้ายทำไปตั้งแต่เดือน 11 ปีที่แล้วนะคะ ก็คือ 6 เดือนแล้วนะ แต่ยังรู้สึกว่ามันก็ยังยกกระชับอยู่ ตอนนั้นที่ทำมาคือชอบมากรู้สึกว่าหน้ามันแบบหน้ามันยกกระชับ แล้วเหนียงก็คือหายไปเลย ถ่ายรูปง่ายมาก แต่ก่อนอะจ้ายเป็นคนผอมที่มีเหนียงอะแล้วเวลาถ่ายรูปก็คือจะต้องมาตุ้งแบบดันเหนียงตัวเองขึ้น แต่ตอนนี้คือไม่ต้องแล้ว แบบ happy มาก ยกกระชับอีกตัวที่เคยทำนะคะ ก็คือ Ultraformer 3 ตัวนี้จะเป็นยกกระชับแล้วก็สลายไขมันใต้ชั้นผิวเหมือนกัน แต่ตัวนี้จะใช้เป็น Focus Ultrasound นะคะ เขาจะเป็นพลังงานคลื่นความถี่ที่ลงไปลึกถึงชั้น SMAS เป็นชั้นเดียวกับที่เราไว้ผ่าตัดยกกระชับใบหน้า คือมันลงไปลึกมาก ลึกกว่าชั้นคอลลาเจน ตัวเนี้ยจะเหมาะกับคนที่ต้องการยกกระชับจริง ๆ อาจจะมีปัญหาที่แบบหน้าห้อยแก้มห้อยหรือว่าร่องลึกอะไรเงี้ยที่มันเห็นชัดเจนหน่อย ตัวนี้ก็จะตอบโจทย์ ซึ่งมัน work ไหมมัน work นะ แต่ส่วนตัวจ้ายเจ็บมาก คือเจ็บแบบเจ็บจนไม่อยากทำแล้วอะแล้วหลังทำมาคือหน้าจ้ายบวมไปเป็นอาทิตย์เลย ก็คือช่วงที่จ้ายไปมาเลนะคะ ถ้าเกิดว่าใครได้ดู vlog นั้นนะอาจจะเห็นว่าหน้าจ้ายมันแปลกๆ มันเป็นก้อนๆ คือมันบวมที่ทำ Ultraformer เนี่ยแหละ หลังจากนั้นก็ไม่เคยไปทำซ้ำอีกเลย คือจ้ายไม่ชอบอะไรที่ทำแล้วมันเจ็บขนาดนั้นนะ แต่หลายๆคนไปทำอะเขาก็ไม่เจ็บนะ แล้วอย่างส่วนตัวรู้สึกว่าณตอนเนี้ยจ้ายไม่ได้ต้องการการยกกระชับอะไรที่มากมายขนาดนั้น ก็เลยจะเทใจไปให้ Oligio มากกว่านะคะเพราะรู้สึกว่ามันตอบโจทย์กับผิวจ้ายตอนนี้มากกว่าแล้วก็ไม่เจ็บด้วย แต่ถ้าใครที่มีปัญหาต้องการเน้นการยกกระชับเลยอะ Ultraformer ก็คือตอบโจทย์นะ ต่อไปอย่างสุดท้ายแล้วมันเร็วมากเลยอะอันนี้ก็คือ basic มาก Laser Hair Removal จ้ายทำกับที่ The Clinic นะคะ อันนี้คือจ่ายเองแล้วก็ทำมาหลายคอร์สแล้ว เพราะว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยไปเลเซอร์แบบจริงจัง หมายถึงว่าจ้ายชอบลืม มันควรจะไปทุก 3 อาทิตย์หรือ 1 เดือนอะไรเงี้ย แล้วจ้ายชอบลืมแล้วก็แบบทิ้งไว้นานๆอะไรเงี้ย มันก็เลยเลเซอร์ไม่จบไม่สิ้นสักที ที่จ้ายทำจะเป็น YAG เลเซอร์นะคะ พลังงานเขาจะลงไปลึกแบบถึงรากถึงโคน คือเป็นการกำจัดขนแบบถาวรเลย เวลาทำก็จะเป็น feel ดีๆ แต่ว่ามันจะไม่ได้ร้อนไม่ burn ผิวนะ เพราะว่าตัว YAG เนี่ยเขาจะมีหัวเลเซอร์อันนี้ใช่ไหม แล้วก็จะมีลมเย็นเป่าอยู่ตลอดเวลานะคะ เอาจริงๆสำหรับใครที่มีขนเยอะอะไม่ว่าจะเป็นแขนขาหรือว่าหน้าผากไรผมอะไรอย่างเงี้ยจ้ายแนะนำอยากให้ลองเลเซอร์ดู ผิวเราอะมันจะขาวขึ้น แล้วก็ดู clean ขึ้นมากๆ ซึ่งอย่างตัวจ้ายเองอะก็คิดว่าอยากจะเลเซอร์ไรผมเพิ่มนะคะ ในนี้อาจจะไม่เห็นแต่ว่าโหทุกคนจ้ายเป็นคนที่ไรผมหน้าผากอะไรเงี้ยเยอะมากแล้วจ้ายรู้สึกว่ามันทำให้หน้าเรามันดูไม่ clean อะจ้ายเห็นหลายๆคนที่hairline เขาแบบสวยมากก็คือเขาเลเซอร์กัน แล้วถ้าอย่างใครที่เลเซอร์บิกินี่ Brazilian อะไรอย่างเงี้ยก็จะรู้ว่าการดูแลทำความสะอาดอะมันง่ายขึ้นมากแล้วยิ่งอย่างช่วงที่เราเป็นประจำเดือนอะไรเงี้ยมันดีอะถ้าเราไม่มีขน ใครที่มีปัญหาขนคุดแบบจ้ายเยอะๆอย่างเงี้ยเลเซอร์ YAG อะดีมากเลยนะ มันช่วยลดขนคุดไปด้วย โอเคทุกคน and that concludes หัตถการที่ทำมาทั้งหมดนะคะ ไม่ได้ทำอะไรมาเยอะแยะมากมายเนาะแต่ว่าก็อยากมาเล่าให้ทุกคนฟัง เอาจริงอะทุกวันนี้ในประเทศไทยอะคลินิกความสวยความงามอะขึ้นกันเยอะมากๆ แล้วก็มีการโฆษณาที่เปิดกว้าง เด็กนักเรียนนักศึกษาอะไรเงี้ยเข้าถึงกันได้ค่อนข้างง่าย ก็อยากให้แน้องๆทุกคนไม่ว่าจะใครนะคะ หาข้อมูลเยอะๆก่อนที่เราจะทำการตัดสินใจที่จะฉีดอะไรเข้าผิวเราไปเนาะเอาให้ปลอดภัยมีอย.แล้วก็ค่อยๆตัดสินใจไปทีละอย่างก็ได้ลองทำดูก่อนว่าเราอะชอบไหมบอกเลยว่าร่างกายคนเราอะกว่าที่มันจะเจริญเติบโตเต็มที่ก็อาจจะ 20 กว่าอะไรเงี้ยอย่างทุกวันนี้ปีนี้จ้าจะ 26 รู้สึกว่า structure หน้าเรามันเปลี่ยนไปเรื่อยๆทุกปีที่เราโตขึ้นจ้าเลยไม่อยากสนับสนุนให้น้องๆที่อายุยังน้อยแบบรีบเข้าคลินิกมากเกินไป อย่างตอนเด็กๆเนี้ยเรามี baby fat เนาะหลายๆคนอาจจะแบบไม่ชอบก็เลยไปฉีด fat ซึ่งเวลาที่แก้มเรามันหายไปทุกคนความ youthful ความหน้าตาที่ดูเด็กตรงนั้นนะมันก็หายไปด้วย แต่ทุกคนเชื่อไหมยิ่งเราโตขึ้นเรื่อยๆ แก้มเรามันก็จะตอบลงมาเองเพราะ baby fat มันหาย ถึงเวลาตอนนั้นเราอาจจะรู้สึกว่าวิเราอยากได้ baby fat เรากลับมาเพราะเราอยากดูเด็กลง เพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนค่อยๆ ตัดสินใจกันนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่มีแผนจะไปทำเลเซอร์หรือว่าทำหัตถการอะไรก็ตามนะคะ อย่าลืมดูแลผิวหลังทำดีๆนะ เลือกใช้สกินแคร์แล้วก็ครีมกันแดดที่ปลอดภัยอ่อนโยนแล้วก็กันแดดได้จริงอย่างน้อง Eucerin Ultra 100 UV Plus นะคะ ยังไงเดี๋ยวจ้ายแปะรายละเอียดน้องคนนี้ไว้ข้างล่างนะ บ๊ายบาย